7 เดือนค่ะ
7
7 เดือนโอ้โหดูดิ
เดือนยังไม่ถึง 1 ปีเลยนะ ปลายบาง
แต่ปลายเป็นรอยกระดูกตั้งแต่7 วันแรกแต่
โอ
อ๋อ
เคส้นี้เป็น
มันไม่ได้ปูดเพราะเหมือนว่ารัดแกนแล้วมันปูดขึ้น
เออเออเออ ค่ะ โอ้โหแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอเคสนี้หลังจากที่คุณหมอเห็นจมูกของคุณลูกค้า
อ่า คุณผู้หญิงท่านนี้นะคะ
ประทับใจคุณหมอ
ค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
อย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่า
ยังไงบ้าง
คุณหมอแนะนำให้ถอดพัก
อืม
อืม
แต่ถ้าไปที่อื่นแน่นอนค่ะแก้
ให้เสริมเลย ให้
ให้ทำใหม่
เลย
แก้แล้วใส่เลย
เลย
แก้ใส่เลยทางช่างหิแม่น
โอ้โห
ขอโทษค่ะ
<laughs> ทำไปจมูกเราจะเป็นไงไม่รู้เอาตังค์ไว้ก่อนใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
อือหือ
จะมาแก้ใหม่ก็เรื่องของคุณ
เออแต่ที่นี้ต้องบอกเลยว่าคุณหมอใส่ใจมากุเลยนะคะคุณ
ส ดๆค่ะ
ค่ะ
หมอแนะนำว่าต้องถอดพักก่อนใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ายังไงบ้างคะคุณหมอ
ให้ดูเลยเคสนี้มาปรึกษาตอนแรกอยากจะแก้จมูกเนาะ
จ้ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าคุณหมอตรวจดูแล้วน้องใส่ทำมา4 ครั้งนะคะเราก็ใส่กระดูกอ่อนหลังหูมาแล้วท่านผู้ชมดูสิตรงนี้ตรง
อื ม
ให้ดูทางนี้นะคะ
ปลายอ่ะให้ดูอ่ะให้ดูด้วยน่ารัก
อืมอืม
ได้
ที่สุดเห็นไหมมันบางใกล้ทะลุจนเป็นตุ่มน้ำ
อ่ะ ค่ะค่ะ
อืม
ใสโผล่ขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนาะ
อืม
เออ
ถ้าเกิดจมูกมันบางขนาดนี้แล้วก็แดงอักเสบแล้วใกล้ทะลุถ้าเราไปแก้จมูกมันก็จะไม่ปลอดภัยเพราะว่าเนื้อเยื่อมันอ่อนแอนะไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะทำให้แก้จมูกนะ
ค่ะ จ้ะ
อือหือ
คะเคสนี้ก็ต้องถอดซิลิโคนพักนะคะ
คุณหมอของที่สุดจริงๆเพราะว่าคุณหมอ
เอ้ยน่ารักมากเลย ยังไงยังไง
แนะนำดีมากค่ะ
คุณหมอดู
ค่ะ
สอบถามประวัติตั้งแต่การทำครั้งแรก
ค่ะ เออ
อืม
ใส่ใจทุกรายละเอียดประทับ
ถาม
เออเลิศ
ใจสุดๆใช่ค่ะตั้งแต่แก้จมูกมาไม่เคยมี
ถามหมดเลยนะ ถามตั้งแต่ตอนแรกเออเออ ไม่เคยเจอคุณหมอที่เป็นแบบนี้เลยเหรอ
ค่ะ
หมอก็จะดูจมูกปุ๊บไปขึ้นเตียง
เออแต่ไม่เคยเจอใครที่แบบจะ
เออ
ไม่มีเลย
ต้องมาถามอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม
ไปขึ้นเตียง
โอ้โห
แนะนำสิ่งที่แพง
อืมเอาสิ่งที่แบบแพงๆให้เรา
อย่างเคสล่าสุดแท่งที่สี่
อืมอืม
แนะนำให้เราลองไปสี่ชั้น
อืมอืม
ค่ะ
เบ็ดเสร็จราคาแล้ว60,000 กว่าค่ะ
อ่า
อันนี้แท่งนี้ใช่ไหมที่อยู่ในจมูกเรานี้ 60,000กว่าเลยเหรอ
ใช่ค่ะแท่งนี้คือ 63,500 บาท
โอ้โห
แท่งนี้
แค่นี้
63,500 บาท
ราคานี้เกินครึ่งแสนอีกนะคุณผู้ชมแต่ผลที่ได้นะคะก็คือปลายบางใกล้จะทะลุ
ใช่ค่ะ
นี่
แบบนี้เลยอันตรายมากๆเลยนะคะ
คลินิก confirm ว่าไม่ต้องกลัวค่ะลูกค้าค่ะกระดูกทางนั้นไม่มีซิลิโคนค่ะ
ปลายจมูกบางใสมาก อืม อืมอืม อืม
ไม่ทะลุแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเราจะมารอดูนะว่าไม่มีซิลิโคนจะจริงไหมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันได้เลย
เดี๋ยวจะถอดให้ดูเลยใช่ไหม อ่ะอันนี้
เราจะได้รู้กันสักที
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือฉีดยาชาเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ที่มันบางนะ
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
ถ้าเกิดเคสที่ซิลิโคนใกล้ทะลุแล้วเป็นตุ่มน้ำปูดขึ้นมาอย่างนี้นะคะถ้าเราถอดซิลิโคนจมูกมันก็จะมีโอกาสที่จะบุ๋มนะคะเคส
ค่ะ อื
ค่ะ
นี้ทางคิวคลินิกของเราก็มีการรองเนื้อเยื่อก้นกบอันนี้เองนะ
ม โอ้โหดีงามมาก
เป็นเนื้อเยื่อ
สะใจคุณหมอฉีดยาชาไม่รู้เรื่อง
ไม่เจ็บ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เลย
เลย
อืม
ตั้งแต่ทำจมูกมาโอ้โหยาชา
ค่ะ เจ็บตลอดเลยใช่ไหมแต่อันนี้บอกเลยว่าไม่เจ็บไม่น่ากลัวเลยนะคะเลิศมากคุณหมอจ๋าหนูขอดูเนื้อเยื่อก้นกบอี
จี๊ดสุดๆเลยค่ะ
อ่ะได้เลยอ่ะ
กรอบหนึ่งได้ไหมคะเนื้อเยื่อก้นกบเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ให้คุณผู้หญิงดูแล้วด้วยเนื้อเยื่อก้นกบนะคะเป็นเนื้อเยื่อที่อยู่เหนือร่องก้นนะ
อืมอืมอืม ค่ะ
อันนี้พอเราถอดซิลิโคนมามีโอกาสที่ปลายจะบุ๋มเพราะว่าเดิมอะท่านผู้ชมจ๋าซิลิโคนมันดันจมูกจนพุ่งเนื้อจมูกมันบางขนาดนี้
อื ม อืมอืมอืม อื
พอเราถอดออกมาแน่นอนปลายมันจะบุ๋มได้มากกว่า
ม
50% อย่างเคสนี้เราจึงมีการนำเอาเนื้อเยื่อก้นกบนะคะ
อืมอืมอืม
มารองที่ปลายจมูกแทนตำแหน่งนี้ที่มันดันนะ
ค่ะ อืม
เพื่อป้องกันไม่ให้ปลายจมูกมันบุ๋มนั่นเองนะ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวคุณหมอจะเริ่มทำการผ่าตัดแล้วใช่ไหมยังไงต่อคุณเอง
ถึงจะไม่ได้แก้แต่ เดี๋ยวจะมา
เดี๋ยวจะมาแก้อย่างแน่นอนกับที่คุณหมอเอใช่ไหมเพราะว่าวันนี้เรายังไม่สามารถแก้ไขได้ยังไงบ้าง
แก้แน่นอนแต่ก่อนแก้ จะมาฉีดผิวมาแนะนำมาช่วยทุกอย่างครับ
อ้อย เอ้ยดีงามมากเลยน่ารักมาก
น่ารักมาก
ประทับใจตั้งแต่ทำคลินิกมาคลินิกนี้คือที่สุด
เลยอ่ะ อืม เห็นไหมคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเสียงจากคุณลูกค้านี่ถือว่าที่สุดจริงๆนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จากที่ผ่านคลินิกมารอยยิ้มก็ผ่านมาจาก
ตั้งแต่ จากที่แทนที่ทำคลินิกมา อืมอืมอืม
คลินิกหนึ่ง
อืมอืมอืม
อืม
ตัดจมูกก็คลินิกหนึ่ง
เออ
ค่ะ
เราทำคือเราผ่านมาทุกคลินิกเลย
ฉีดหน้าใสก็อีกคลินิกหนึ่งฉีด
เออ
ค่ะ
ผิวใสก็อีกคลินิกหนึ่ง
ค่ะแต่พอมาเจอคลินิกนี้
ประทับใจครับ
ดีที่สุด
ประทับใจเลย
ที่สุดที่สุด
เลิศมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้คุณหมอนะคะคุณผู้
เลิศมาก
ค่ะ
ชมค่ะเริ่มทำการผ่าตัดแล้วนะ
พร้อมแล้วเนาะตัวเอง
อันนี้ฉีดยาชาเสร็จหมดแล้วนะ ขั้นตอนเดี๋ยวคุณหมอก็จะเปิดแผลเล็กๆนะคะ เปิดแผลเล็กที่สุด เพื่อที่จะเอาซิลิโคนแท่งนี้ออกมา
เล็กที่สุด ค่ะ
พร้อมที่จะรับชมนี้
ค่ะ
ซิลิโคนแห่งนี้แล้วครับ
ได้
ได้
เออน่ารักนะ
ดูไปพร้อมๆกัน
อืม
พร้อมที่จะเราอยาก
ทุกคนมารอดูนะครับ
เออ
เออเราก็อยากเห็นเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะได้ดูว่า
63,500 ครับ
เออ
เออเดี๋ยวเราจะได้ดูว่าหน้าตาซิลิโคนที่จ่ายเบ็ดเสร็จไปโอ้โหเกินครึ่งแสนเนี่ย
ราคาเกินครึ่งแสนจะเป็นยังไงบ้าง
เกินครึ่งแสนเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วทำไมนะ
ถูกต้อง
เคส
คะมัน
แล้ว
นี้สามารถ
ถึงดัน
open ได้เลย
ใช่แล้ว
อืม
จริงๆแล้ว60,000เก็บตังค์อีกนิดนึงมา open ที่คิวคลินิกได้เลยนะตัวเอง
เออ
เพราะว่าคิวคลินิกต้องบอกเลยว่าเราก็มีการทำ open เหมือนกัน
คิวคลินิก
โอเค
ต้อง open
เลิศเลิศเลิศ
โอเค
ประทับใจ
เลิศจริงๆนะคะ
จมูกแท่งที่
ค่ะ
สวัสดีนะคะพี่การสวัสดีคุณปุ๊กกี้นะคะสวัสดีคุณนุกนิกสวัสดีพี่ใหม่ด้วยนะ
ห้าต้องเป็นของหมอเองครับ
สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยจากใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยเนาะน้องข้าวจ๋าตอนนี้นะคะเราอยู่กันในบรรยากาศห้องผ่าตัด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ที่เคสนี้เขากำลังจะทำอะไรคะ
กำลังจะถอดซิลิโคนบอกเลยว่าเคสนี้นะคะต้องเป็นการถอดพักเลยเพราะว่าปลายจมูกเนี่ยบางอีกนิดเดียวออกมาเซฮัลโหลแล้วนะคะ
อืม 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 อืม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 
เนื้อเยื่อบางหมดแล้วโดนทำลายหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมบางเคสนะคะก็สามารถแก้ไขและก็เสริมใหม่ได้แต่เคสนี้ไม่สามารถเสริมใหม่ได้เลยเพราะว่าเนื้อเยื่อเนี่ยบางมาก
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ถ้าเสริมเข้าไปแล้วก็มีสิทธิ์เสี่ยงต่อการทะลุออกมาเลยนะเพราะฉะนั้นคุณหมอเอก็เลยให้ถอดแล้วก็แนะนำให้พักให้สร้างเนื้อก่อน
อืม ใช่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเห็นไหมคะมันจะมีตุ่มน้ำใสๆมาแล้วนะตรงบริเวณปลายจมูกนะคะตอนนี้เนี่ยคุณหมอเอนะคะกำลังจะทำการถอดจมูกออกแล้วค่ะคุณผู้ชมฝากกันช่วยกดไลค์นะคะฝากกันช่วยกดแชร์หน่อยเนาะกรณีแบบไหนคะต้องถอดพับหรือสามารถแก้พร้อมเสริมได้เลยถ้าหากว่ากรณีที่จะต้องถอดพับคือ1เลยนะคะปลายจมูกบางใสจนเห็นซิลิโคนแล้วเนื้อบางเนื้อใสนะคะหรือว่าบางคนอาจจะทะลุมาอันนี้ต้องถอดพักนะไม่สามารถเสริมเข้าไปได้นะคะแต่ถ้าบางคนอยากแก้แค่ปรับเปลี่ยนทรงอันนี้เราสามารถแก้ไขแล้วก็พร้อมเสริมใหม่ได้เลยนะคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้ว
ตั้งแต่ทำจมูกมา
บอก บอกเลยว่านะคะ การจะเสริมจมูกนะคะต้องคิดดีๆเลยนะคะเพราะเสริมแล้วนะคะ
อืม อืมอืม
ก็ไม่อยากเจ็บตัวบ่อยบางคนนะคะ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนเคสทั่วไปนะคะบางคนทะลุออกมาแล้วจมูกเสียรูปเสียทรงก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเราต้องคิดดีๆ
อืม ใช่แล้วค่ะ
เลือกคุณหมอดีๆนะ
อืมเราต้องหาที่ดีๆเลยคุณผู้ชมก่อนที่เราจะทำการผ่าตัดนะคะราคา60,000 70,000ถ้าหากว่าเราทำกับคุณหมอที่ไม่เก่งนะคะเลือกทำกับที่ที่บอกเลยว่าไม่ได้มาตรฐานนะคะ
อืม จ้ะ
สุดท้ายท้ายที่สุดนะคะจมูกเราก็อาจจะเป็นแบบเคสนี้ได้เนาะ
ใช่แล้ว
ฝากไว้เป็นกรณีศึกษานะคะฝากไว้เป็นเคสอุทาหรณ์เนาะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะตอนนี้คุณหมอกำลังจะเอาซิลิโคนออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นรอดูกันนะคะว่าซิลิโคนด้านในรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ถ้านี้คือมา 7 เดือนใช่ไหม
หน้าตา ใช่7 เดือนแล้วคุณหมอ
อืม ว่าน่า
ขาซิลิโคนนี้จะเหมือนตาน้องข้าวไหม
อืมยังไง
มันเป็นอะไรไง
<laughs> มันสวย เดี๋ยวรอดูเลยว่าซิลิโคนเนี่ยขาจะยาวไหมขาจะยาวเหมือนน้องข้าวไหม
เออ
หรือว่าตัวซิลิโคนมันจะใหญ่ไหม
เออ
หรือว่าที่มันเห็นเป็นขาวๆใสๆอ่ะมันคือกระดูกอ่อนหลังหูจริงไหม
เออเออเออ เออเดี๋ยวเราต้องมาดูกัน
เพราะว่าเราจะเห็นทุกขั้นตอนเลยแต่คุณหมอเนี่ยบอกเลยว่าต้องค่อยๆนะ
ค่อยๆเอาออก
ต้องค่อยๆออกเพราะว่าเนื้อเยื่อบางมากแล้ว
เพราะว่าถ้าหากว่าเราเอาออกแรงมันจะทะลุไง
มันจะปุ๊ดออกมาเลย
ใช่เดี๋ยวซิลิโคนมันจะพุ่งออกมาจากตรงรูปลายนะคะคุณผู้ชมนะอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมดู
ใช่
เบาๆเลยต้องรอ
นะ ขออนุญาตนะคะไม่ได้ซูมให้ดูใกล้มากจนเกินไปเนาะ
ที่เก่าคือดึงปุ๊บเลย
ค่ะ
เดี๋ยวหลายๆคนนะคะจะมองว่ามันดูน่ากลัวมากจนเกินไป
ใช่แล้วค่ะ
ที่เรามาไลฟ์สดให้ดูแบบนี้เพื่อที่จะได้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็น
หลุดเลยหลุดปุ๊บเลย
อืม
วิทยาทานนะคะให้ใครหลายๆคนได้ดูกันค่ะคุณผู้ชมคะอ่ะเห็นภาพกัน
ใช่
แต่โอกาสหน้าโอเว่นต้องหอ
ชัดไหมอ่ะคุณผู้ชม เห็นภาพชัดไหมเสียงชัดเจนไหมคะช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะ
ค่ะ
ค่ะคอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไหนใครรอชมใครรอดูใครอยากเห็นซิลิโคนนะคะเคสนี้ออกมาแล้วบ้าง
อืม
กด1เข้ามาให้เราหน่อย
อืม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 
กด1เข้ามาแบบรัวๆเลยคุณผู้ชมจ๋าหรือว่าใครที่มีเพื่อนมีปัญหาในเรื่องของเสริมจมูกมาแล้วใกล้ทะลุเสริมจมูกมาแล้วมีเรียกได้ว่ามีจุดบกพร่องดีกว่ามีปัญหาต่างๆเนี่ยแท็กเข้ามาให้เราได้เลยแท็กเข้ามาดูได้เลยว่าจมูกแบบนี้จมูกแบบไหนต้องถอดพักจมูกแบบไหนต้องควรแก้นะคะ
เออเออ
เลยนะชิลมาก ตอนนี้ขาออกมาแล้วแต่หัวยังไม่ค่อยออก
ชัดเจนโอเคค่ะพี่ใหม่กดหนึ่งขอบคุณมากๆเลยจ้านี่ตอนนี้คุณหมอกำลังใจค่อยออกแล้วนะ
แต่ให้ดูขามันใหญ่มาก
คุณหมอละเอียดมากคุณผู้ชมเออ
ต้องค่อยๆเอาออกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเราต้องป้องกันไม่ให้เนื้อเยื่อมันได้รับการกระทบกระเทือนใช่ค่ะนี่
อู้ คุณหมออันนี้คือขาเหรอ
โอ
ขามันใหญ่
อ
้
มากื
ยาว
ม
หลับตานิดนึง
มาก
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ
ค่ะปกติการถอดซิลิโคนมันไม่ยากนะแต่เคสเนี้ยเนื่องจากมันมีพังผืดแล้วมัน
อืมอืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
ดันที่ปลายดึงก็ยังไม่ออกเลยต้อง
อื
เออเออ
ม
ใช้เครื่องมือพิเศษเลยการรอพังผืด
เออ
พี่วารุณีบอกว่าทำไมเลือดไม่ไหลเลยเพราะว่าคุณหมอทำเบามาก
เพราะเวลา ก่อนที่ทำจมูกจะบวม
ใช่แล้ว
คุณหมอทำเบามากจริงๆคุณ
ไม่มี
แล้วที่สำคัญ
ผู้ชม
ทำไปที่
บวมช้ำน้อยมากเลยนะคุณ
อื
ด้านขวาจะเหมือนมีผังผืดขึ้นมา
หมอเองเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเคสแก้ทำใหม่หรือว่าถอดจมูกเนี่ย
แข็งและนูนเหมือนนูน
บวมช้ำน้อยมากจริงๆเพราะว่าคุณหมอใช้เทคนิคประจำตัวนะคะเป็นเทคนิคพิเศษเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่รอดูรอชมกดหนึ่งเข้ามาเลยขอแบบดันหนึ่งเข้ามาแบบให้เต็มหน้าจอเราเลย
อืม ถูกต้องแล้วนะคะฝากกดแชร์ด้วยนะทุกคนจ๋าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ออกแล้วอ่ะท่านผู้ชมให้ดูหัวมันนี่
โอ้หัวใหญ่มาก
อู้
หลายคนบอกว่าไม่มีเลือดใช่ค่ะเวลาทำจมูกเสริมจมูกที่คลินิกเทคนิคพิเศษของคุณหมอไม่มีเลือดออกเลยให้ดูได้เลยเห็นไหมตอนผ่าตัดเห็นไหม
โอ้โอ้โอ้ ค่ะค่ะ ไม่มีเลือดออกหัวซิลิโคนเหมือนหัวน้องบีบีเลยคุณหมอ
นี่หัวซิลิโคน เดี๋ยวขออนุญาตดึงเบาๆนะตึงๆนะหนึ่งสองสาม
หัวอะไรหัวใหญ่ หัวใหญ่มากซิลิโคนแบบเรียกได้ว่าเป็นขายาวหัวใหญ่มาก้เลยแล้วตอนนี้
โอ้ โอ มาแล้วมาแล้วคุณผู้ชม
จะดึงหัวก่อนออกแล้วเหรอคะ
เรากำลังดึงออกมาแล้วนะ
กำลังจะดึงนะคะหนึ่งสองสามเบาๆแล้วต้อง
ค่อยๆออกโอ้ยโอ้
เออค่อยๆค่อยๆอื้
อ๋อออกมาแล้วเป็นไง
ย
อ
บ้างนี่ออกมาแล้ว
ชิลสุด
คนไข้จะรู้สึกแบบว่าโล่ง
ค่ะ
โล่งไหม
มันเหมือน
ๆโล่ง
กับเราแบบว่า
เพราะว่าแก้ครั้งที่สี่
อี
ล้างจมูกอ่ะ
หัวมี 2 ปี
อ๋อล้างจมูก
มันเหมือนกับเราล้างจมูกแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกโล่งมาก
ใช่แล้วนี่ซิลิโคนที่เรานำออกมา
อืม
สังเกตดูที่ขาซิลิโคนว่าขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็โอ้โหตั้งสูงมากปลายซิลิโคนค่ะเรียกได้ว่าหัวใหญ่แล้วก็เหลาเนี่ยมีความแหลมด้วยนะ
ใช่แล้วน้องบีบีบอกว่าใหญ่มากค่ะใช่เท่าหัวซิลิโคนเท่ากับหัวน้องบีบีเลยนะเอาดีๆนะคะ
ไม่มีความ smooth หัว เท่ากันเลย
ถูกต้องแล้วนะคะตอนนี้คุณผู้ชมค่ะคุณหมอได้ถอดซิลิโคนออกมาเรียบร้อยแล้วคนไข้บอกว่าชิลมากไม่เจ็บอะไรเลย
ค่ะ
จริงๆค่ะ
แล้วก่อนที่จะถอดออกคุณผู้ชมได้ยินไหมที่คนไข้เขาบอกว่า
โอ้โหมากเลยครับ
ทำจมูก
ค่ะ
โดยที่ปลายจมูกไม่มีซิลิโคน
นี่
แต่ทำไม
ซิลิโคนทางแท่ง
ซิลิโคนดันปลายจมูกทั้งแท่งเลย
แล้วที่เห็นใสๆอยู่ตรงปลายจมูกเมื่อสักครู่นี้ใช่ซิลิโคนไหมคะ
แล้วก็มีแบบ ที่นึง อ่ะที่ว่า อ่ะเรามาดูเมื่อกี้ตอนแรกที่เราดูมันปูดๆขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะที่คุณหมอวงไว้ว่าเป็นสีน้ำเงินเห็นไหม
คุณหมอ
ค่ะ
ที่มันเป็นคล้ายๆตุ่มน้ำพอถอดซิลิโคนออกมามันก็ยังมีตุ่มอยู่เห็นไหม
อ๋อแต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คือจมูกเขาอะคุณหมอขาสวยกว่าอันที่ใส่เข้าไปอีกอะ
ค่ะ เพราะว่ามันไม่แข็งทื่อ
จริง
อันเดิมมันแข็งทื่อแล้วทำให้หน้าดูแข็งนะแต่ตอนนี้โอเคกว่าเลย
อืม อืม
เนี่ยอันนี้คือตุ่มเดิมเห็นไหมที่มันปูดมาตอนแรกนี่
อ่ะขอดูหน่อยนิดหน่อยคุณหมอนี่นี่อ๋ออันนี้คือตุ่มเด
ใช่เนี่ย
ิม
ถ้าเกิดใครดูต้นคลิปจะเห็นเลยว่ามันปูดขึ้นมา
อืมอืม อ
ค่ะ
เป็นสีขาวๆเลยนะที่คุณหมอวาดรูปเอาไว้
ื ม อืมอืมอืม ค่ะแล้วตอนนี้พอหลังจากที่เราถอดออกไปแล้วเนี่ยไอ้ตุ่มสีขาวๆมันหายไปเลยนะแล้วที่เขาบอกว่านะคะตรงปลายจมูกไม่มีซิลิโคนนี่คือเรื่องจริงไหมคุณหมอไหนเล่าก่อน
นี่เลยตรงปลายจมูกซิลิโคนอยู่อย่างนี้เลย
อ๋อ
อยากเห็นไหมอยากเห็นไหมคนไข้อยากเห็นไหม
ย งั้นแสดงว่าซิลิโคนทั้งหมดซิลิโคนทั้งแท่งเลยใช่ไหมคะคุณหมอแ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สดงว่าไม่ได้ใส่อะไรให้คุณลูกค้าเลยตัวเองที่เก่าเขาบอกตัวเองว่าไงบ้างเขาใส่อะไรให้
อืม
เดี๋ยวให้ดูกระจกนะลืมตาได้นะลืมตาได้
ลองกระดูกหลังหูสี่ชั้นค่ะ
ลองกระดูกหลังหูสี่ชั้น
เลยอ่ะ อันนี้คือซิลิโคนที่ถอดออกมา
อืมอ่ะ ตัวเองดูเลย
อันนี้คือขาอันนี้คือตุ่มจำได้มั้ยที่มันเป็นขาวๆนะคะตรงนี้พอ
อืม อืมอืมอืม
เขาบอกว่าลองหลังหูสี่ชั้นไม่ต้องกลัว
เราถอดมา เนี่ย
อืม
ทะลุเลย
อ
อืมืเป็นไงล่ะ
ม
แต่ถ้าดูจากตำแหน่งนี้นะก็คือซิลิโคนแท่งนี้ตรงนี้มันจะปูดขึ้นมาแล้วก็แหลมนะคะตรงแหน่งตรงนี้ซึ่งพอ
อืมอืม
ตรงนี้มันแหลมมันก็เลยไปดันเนื้อเยื่อทำให้มันปูดขึ้นมาเป็นขอบของเส้นนี้เลย ถ้า
อ่
อ๋
เกิดใครไปดูที่ต้
า
อ
นคลิปจะเห็นเลยว่า
ที่มันเป็นสีขาวๆ
ใช่มันจะเป็นขอบ
ก็คือ
เออ
เส้นนี้เลยซิลิโคนมันดันนั่นเอง
อือหือ
สีขาวๆตรงนั้นไม่ใช่กระดูกอ่อนหลังหูแต่อย่างใดก็คือซิลิโคนล้วนๆเลย
นี่ ใช่ไม่ใช่กระดูก
เออ
ที่มันแทงออกมา
นี่ตรงนี้
โอ้โห
ถ้าปล่อยไว้อีกนิดเดียวก็คือทะลุออกมาแน่นอน
ตรงนี้
ใช่แล้วนี่คุณผู้ชมเนี่ยต
แล้วนะ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
รงเนี้ยตรงปลายตรงนี้นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่อ่ะ
มันคือ มันคือขอบตรงนี้ของซิลิโคนที่มันแหลมแหลม
คุณผู้ชมลองคิดดูนะคือหัวซิลิโคนเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะแล้วหัวซิลิโคนมันดันปลายจมูกอ่ะแล้วมันก็กลายเป็นว่านะคะปลายจมูกคนไข้เนี่ยใสจนเห็นซิลิโคนด้านในเลยเนาะโอ้
แล้วซิลิโคน
สี่ชั้นหนูหาย
โห
แล้วไม่มีอะไรเลย
ไปไหน
กระดูกอะไรไม่มีเลยเมื่อกี้ใช
ไม่มีกระดูกกันเลย
ไม่มีเล่ย
ตาตัดหลังหูหนูไปไหน
มีแต่หลังหูไม่มีเลย
เป็น
มีแต่ซิลิโคนเพียว
ตัดหลังหูไปไหน
เป็นกระดูกอ่อนหลังหูทิพย์ <laughs>
ใช่เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมคะหลายๆคนหลงเชื่อคำโฆษณามากจนเกินไปนะ
ใช่
บอกว่าลองกระดูกอ่อนหลังหู4ชั้น7ชั้น8 ชั้น9ชั้นหรือบางที่อาจจะลอง100ชั้นนะ
ค่ะ
โอ้โห
คะแต่พอหลังจากที่ทำออกมาแล้วถอดซิลิโคนออกมานะกลายเป็นว่ามีแต่หลังหูทิพย์ค่ะคุณผู้ชมคะล่องกระดูกหลังหูทิพย์มันก็เลยหายทิพย์ไปเลยนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ
เหลือแต่ซิลิโคนค่ะคุณผู้ชมคะ
ทางแท่งเลยนะ
ซิลิโคนทางแท่งแล้วดูสิคะเขาเหลาปลายจมูกคือต้องบอกเลยว่า
แหลม
แหลมแล้วมันก็เลยทำให้ดันตรงปลายจมูกของคุณผู้หญิงเคสนี้นั่นเองนะคะแข็งไหมคุณหมอซิลิ
แหลม
แข็งมากอะคุณพยาบาลจับ
โคนแข็งเนาะ
อืมอืม
ให้ท่านผู้ชมดูดิแข็ง
อืม
อ่ะ
ไหม
อ่า
เดี๋ยวให้คุณพยาบาลคุณผู้ชมขาลองเคี้ยวให้ดูไหมคะว่ามันแข็งยังไงหรือว่าเหนียวไหมได้ไหม
เอากลับบ้านได้ไหมเอากลับบ้านไหม
ได้นะ
อ่า
เดี๋ยวเราเอากลับบ้านนะแล้วเราเอาไปถามเขาเลยบอกว่าไหนคะที่รองกระดูกเนาะกระดูกหนูหายไปไหนนี่คุณผู้ชมดู
ค่ะ เดี๋ยวเจอหนู
อุ้ย
สิคะ
แน่นอนค่ะ
ดูนะตรงแบบนี้เหลาแบบเป็นเงี้ยงเป็นอะไรออกมาเลยนะมันแบบ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนก่อนที่จะทำศัลยกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งหาข้อมูลดีๆแล้วฝากเคสนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะการทำศัลยกรรมของคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้คุณผู้หญิงดูจมูก
ค่ะ
ขาทำนะคะที่ไหนก็บอกได้ว่าเราจะใส่อะไรยังไงเข้าไปให้บ้างแต่สุดท้ายท้ายที่สุดถอดออกมากลายเป็นว่าไม่มีแบบเคสนี้ต้องหาข้อมูลดีๆเลยเนาะใครสนใจอยากเสริมจมูกที่คิวคลินิกบอกเลยว่า 0834291999 คุณจะได้ตามสิ่งที่คุณขอคุณจะได้ตามสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวสำหรับไลฟ์นี้เราขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวจะให้คุณหมอเย็บแผลแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อเยื่อแล้วก็เย็บแผลและป้องกันไม่ให้ปลายจมูกมันบุ๋มนั่นเองนะคะ
โอเค ได้นี่เราจะใส่เนื้อเยื่อเข้าไป โอเคเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ